ส่งงานติดตั้งนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ Yaris ปี 2014 นะครับ Faustino นะครับผมคันนี้ก็ติดตั้งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับผมนี่ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีตามตัวรถนะครับ ตัดดำด้านแล้วก็ตัดเส้นแดงนะครับนี่เลยสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้งานติดตั้งยังคงเดิมนะครับ ก็คือ 3M บวก primer นะครับยึดน็อตจุดสำคัญ ครับ ติดตั้งมาแล้วสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผม ด้านข้างนะครับ สเกิร์ตชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับ นี่เลยสวยงามนะครับมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นปลายท่อคู่นะครับผม นี่ สวยงามนะครับแท็ก Faustino ใหญ่ๆนะครับ ข้างๆนะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานสเกิร์ตรอบคันนะครับ งานไฟหน้า facelift แปลงโฉมต่างๆนะครับ งานจอ Android เครื่องเสียง Hi-Res นะครับ งานประดับยนต์อีกมากมายนะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้แต่งรถเชียงรายนะครับ